สวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ วันนี้มาใน EP 87 แล้วนะคะพี่ๆ87 นะคะ วันนี้ช่องน้องระพีมีมาให้พี่ๆชมทั้งหมด 25 รายการเลยนะคะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆจะส่งให้ฟรีนะคะ แบบ EMS มีบริการเก็บปลายทาง หรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนนะคะ ก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อนะคะ พี่ๆก็สามารถสแกน QR Code นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 ได้เลยนะคะ ช่องรพีของเก่าของสะสมนะคะ พี่ๆยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องรพีด้วยนะคะพี่ๆนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะไปชมรายการแรกกันเลยนะคะ ขออนุญาตซูมนะคะ ไปกันที่รายการที่1เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆจอบหลวงพ่อไปนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่1นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระมเหสวนนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้ง EP แจ้งรายการได้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่2นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่3นะคะ รายการที่3นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ400 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่3นะคะ ไปกันต่อรายการที่4นะคะ รายการที่4นะคะ ก็จะเป็นพระปุหนังนะพี่ๆ พระปุหนังกรุวัดราชบูรณะนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่4นะคะ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องน้องระพีด้วยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่5นะคะพี่ๆรายการที่5นะคะ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสดนะคะ เหรียญหลวงพ่อสดนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่10นะคะขอไปหาเป็นรายการที่5นะคะ เหรียญหลวงพ่อสดนะคะ พี่ๆเป็นรายการที่5นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะพี่ๆก็จะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่6นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่7นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่7นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ ก็จะเป็นเตารีดปั๊มซ้ำหลวงปู่ทวดนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่8นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่9เลยนะคะพี่ๆรายการที่9นะคะ ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อดีนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่9นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่10นะคะพี่ๆรายการที่10นะคะ ก็จะเป็นเสือหลวงพ่อวงนะคะ เสือหลวงพ่อวงนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถูกใจรายการไหนรีบทักรีบโทรเข้ามานะคะ แจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ EP นี้เป็น EP 87 นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่10นะคะ เสือหลวงพ่อวงนะ ไปกันต่อรายการที่11นะคะ รายการที่11นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ประมาณนี้เลยนะคะ รายการที่11นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่12นะคะ รายการที่12นะคะ พี่ๆก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่12นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะพี่ๆก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จเลี่ยมกรอบพลาสติกพร้อมใช้งานสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่13นะคะ เป็นรายการที่13นะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่14นะคะรายการที่14ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่14นะคะ ถูกใจรายการไหนพี่ๆรีบทักรีบโทรเข้ามาเลยนะคะแจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะ EP นี้เป็น EP 87นะคะ ไปกันต่อรายการที่15นะคะรายการที่15นะคะก็จะเป็นพระสมเด็จเลี่ยมตลับพร้อมใช้งานเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะเป็นรายการที่15นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่16เลยนะคะพี่ๆก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อทานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่16นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องน้องละพีด้วยนะคะพี่ๆประมาณนี้เลยนะคะรายการที่16นะคะ ไปต่อกันที่รายการที่17นะคะรายการที่17ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะพี่ๆ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะพี่ๆเป็นรายการที่17นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่18นะคะพี่ๆรายการไหนไวเกินไปเร็วเกินไปต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะรายการที่18นะคะเป็นพระคงลำพูนนะคะเรียมกรอบพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังมาแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้เก่าๆเลยนะคะด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะเป็นรายการที่18นะคะ ไปกันต่อรายการที่19นะคะพี่ๆรายการที่19นะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่19ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆเลี่ยมกรอบพลาสติกสวยๆพร้อมใช้งานกันแบบนี้เลยนะคะด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 19 นะคะ รายการนี้สะท้อนต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆสามารถแอดไลน์แจ้ง EP แจ้งรายการขอรูปภาพชมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ไปกันต่อรายการที่ 20 นะคะ ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆรายการที่ 20 นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 20 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ 400 บาททุกรายการเลยนะคะ พี่ๆจะส่งให้ฟรีแบบ EMS นะคะ มีบริการเก็บปลายทางหรือพี่ๆท่านไหนสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามานะคะ ไปกันต่อรายการที่ 21 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ เหรียญหลวงปู่โตะนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 21 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะคะ ก็จะเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆนะ ไปต่อกันที่รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ พี่ๆก็จะเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ มีกิ่งด้วยนะคะพี่ๆเขย่าแล้วมันมีเสียงกิ่งด้วยนะคะ ข้างในนะรายการที่ 23 ไปกันต่อรายการที่ 24 เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ เตารีดหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจรายการนี้นะคะ พี่ๆเป็นรายการที่ 24 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ไปต่อกันที่รายการที่ 25 นะคะ ก็จะเป็นพระนางพญานะคะ ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆพระนางพญารายการที่ 25 นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ทั้งหมด 25 รายการก็จบลงแล้วนะคะพี่ๆถ้าชอบถ้าถูกใจรายการไหนนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาช่องน้องระพีได้เลยนะคะ แจ้ง EP แจ้งรายการทุกครั้งนะคะพี่ๆ400 บาททุกรายการเลยนะคะ จะส่งให้ฟรีแบบ EMS เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อหากสนใจสามารถสแกน QR Code ด้านล่างนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ 0816916282 นะคะ ช่องระพีของเก่าของสะสมนะคะ ยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกัน EP หน้าอีกนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ